เคาะลูกหนังกับจาแตงครับมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง Toon United อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน Toon United กันด้วยนะครับและก็ช่องทางหนึ่งที่ Line @ตูน33 ในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับถือว่าฟอร์มการเล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ดีมากๆเลยนะครับผมสามารถเก็บผลการแข่งขันได้ทั้ง 3 เกมด้วยกันนะครับไล่ตั้งแต่ชนะทางด้านของฟูแล่ม1-0 ชนะลูตันทาวน์1-0 แล้วก็ชนะทางด้านของเอเวอร์ตันได้3-0 เกมกับเชลซีนี่ถือว่าเป็นเดือนใหม่แล้วนะครับผมก็เท่ากับว่าในเดือนพฤศจิกายนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะไปถึง 3 เกมด้วยกันเก็บคลีนชีทได้ทั้ง 3 เกมนะครับโหฟอร์มการเล่นร้อนแรงแบบนี้นะครับทางด้านของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนี่ก็เลยจัดรางวัลให้กับทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับถึง 3 รางวัลด้วยกันนะครับผมไล่ตั้งแต่รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนพฤศจิกายนนะครับแฮร์รี่แม็กไกวร์ก็ได้รางวัลนี้ไปครองนะครับผมหลังจากที่สามารถยึดตัวจริงนะครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้นะครับในช่วงระยะหลังๆนี้แล้วก็สามารถช่วยทีมเก็บคลีนชีทได้ 3 เกมติดต่อกันนะครับผมโอ้ต้องบอกว่าจากนักเตะที่ โค้ชไม่เอานะครับแฟนบอลยี้กันนะครับแต่สุดท้ายเขาก็ใช้ความพยายามของตัวเองนะครับโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วก็ทำให้ตัวเขาเองนี่รับรางวัลนี้ไปครองนะครับผมก็ต้องบอกว่าเป็น กองหลังคนแรกในรอบหลายปีนะครับผมที่สามารถ คว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนไปได้นะครับส่วนรางวัลผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมเอริก เทนฮากโอ้โหช่วงระยะหลังๆนี่ก็ต้องบอกว่าเอริก เทนฮากที่ถูกแฟนบอลนะครับบางส่วนนี้ต่อต้านนะครับมีการตั้งแฮชแท็กเทนฮากเอานะครับหนึ่งในนั้นก็คือมีจ่าแตงด้วยนะครับผมแต่สุดท้ายเขาก็สามารถคว้ารางวัลผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมจากผลงานอันยอดเยี่ยมนะครับ3เกมกับชัยชนะ 3 เกมติดต่อกันแล้วก็รักษาคลีนชีทได้ยิงได้ถึง 5 ประตูแหมต้องบอกว่าเป็นผลงานที่ค่อนข้างจะยอดเยี่ยมของเอริก เทนฮากเลยนะครับส่วนประตูยอดเยี่ยมนะครับผมประจำเดือนพฤศจิกายนก็ไม่ใช่ของใครที่ไหนนะครับเป็นประตูของอเลฮานโดร การ์นาโช่นะครับกับประตู1-0 ในเกมที่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเจอกับเอเวอร์ตันนะครับเป็นประตูที่เขาจักรยานอากาศนะครับผมยิงเข้าประตูไปก็ต้องบอกว่าประตูนี้นอกจากจะได้ประตูยอดเยี่ยมประจำเดือนแล้วนี่ก็มีโอกาสที่จะได้เป็นประตูยอดเยี่ยมประจำซีซั่นนี้เกิดก็ว่าได้นะครับแล้วก็อาจจะเป็นประตูที่ เขาเรียกว่า ทุกคนจะต้องจดจำไปอีกยาวนานแสนนานแน่นอนกับประตูยอดเยี่ยมของอเลฮานโดร การ์นาโช่เท่ากับว่าในรอบเดือนนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเก็บเขาเรียกว่าเก็บรางวัลนะครับผม3รางวัลด้วยกันนะครับจากพรีเมียร์ลีกแหมต้องบอกว่าแม้ฟอร์มการเล่นโดยภาพรวมแล้วเนี่ยจะยังไม่ค่อยดูดีเท่าไหร่นะครับผมหากว่าใครได้ดูเกมตลอด 90 นาทีกับชัยชนะ 3 เกมนี้แต่ถ้าว่าผลการแข่งขันนั้นเหนือสิ่งอื่นใดนะครับผมเพราะว่าฟุตบอลต้องการผลการแข่งขันแพ้ชนะเท่านั้นนะครับฟอร์มการเล่นเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังนะครับแต่ก็ต้องมาดูกันต่อไปว่าสุดท้ายแล้วทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่จะสามารถ รักษามาตรฐานตรงนี้ได้มากน้อยแค่ไหนจนจบซีซั่นครับและนี่คือทั้งหมดของเคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับที่จะมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง Toon United อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน Toon United กันด้วยนะครับแล้วก็ช่องทางหนึ่งที่ LINE @ตูน33วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ